แหวนห้าท้าแสน Five Golden Rings ครับ กับวงแหวนที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาทและเป็นหน้าที่ของโดนัทครับเชิญหยิบวงแหวนเข้าประจำที่ครับ
เอาให้พี่กันพี่ไหวก็
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
และถ้าพร้อมแล้วนี่คือภาพปริศนาภาพที่สี่ของทีมนี้ครับ นี่คือภาพจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคุณศิลาศรีคำมุงนะครับที่ส่งเข้ามาร่วมตั้งคำถามกับทางรายการเป็นภาพของพารามอเตอร์หรืออากาศยานขนาดเล็กที่จะมีเครื่องยนต์พกพาติดไว้ด้านหลังของนักบินซึ่งในภาพนี้ได้ถูกลบบางส่วนออกไปเหลือไว้แค่ส่วนของร่ม คำถามก็คือ นักบินพารามอเตอร์อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ใช้เถอะ
เปลี่ยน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 เลยเปลี่ยนเลยกดเลย
กดถ้าจะใช้ตัวช่วยต้องกดนะครับต้องกดนะครับเอาล่ะกดทันนะครับคุณมีสองตัวช่วยจะเปลี่ยนภาพหรือขอคำแนะนำจากกูรู
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนภาพ
เปลี่ยนภาพดีกว่าครับ
ใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพนะครับเราเปลี่ยนภาพให้คุณเลยครับ
ต้องยากขึ้นกว่าเดิมแน่
อะไรเนี่ย
เป็นพระเอกหนุ่มลุคตี๋อินเตอร์ขวัญใจสาวๆที่ถึงแม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะดูหล่อเนี้ยบตามบทบาทที่ส่วนใหญ่ได้รับแต่แชปวรากรนะครับก็มีโมเมนต์สบายๆกับเขาด้วยเหมือนกันคำถามก็คือ ครีบซ้ายของโลมาตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ จะเล่นภาพนี้หรือกลับไปภาพที่แล้ว
ยกให้พี่เลย
เอาไง อันนี้ไม่ชัวร์
อันนี้เอารูปนี้พี่รู้ไงรูปพี่
ไม่แน่ใจอ่ะ
ลองดูไหมล่ะ
อ่ะลองดูก็ได้
เอาล่ะเลือกเล่นภาพนี้นะครับสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ โนัทกับแชปหรือฝั่งของคุณโรสและคุณลูกนัทจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อม เรดาร์สแกนครับ ผิดนะครับ เอาล่ะโอกาส steal ตกมาเป็นของคุณโรสครับเชิญเข้าประจำที่ครับ ประจำที่พร้อมเรียบร้อยสิบห้าวินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
ขึ้นไปซ้ายอะ
หมดเวลาครับ กลับเข้าประจำที่ครับ นี่ขยับไปทางขวาเขาอีกนิดเดียวเองเท่านั้นเองครึ่งวงเอง
เออทำไมเราไม่เปลี่ยนให้มันไปมากกว่านี้ <laughs> เราไปอยู่ใกล้ๆเขาทำไม
เออคิดว่าแบบ มันน่าจะใกล้เคียงแล้วขยับไปอีกนิดเดียวก็น่าจะโดน
เออ
เอาละ มาดูกูรูสามท่านของเรากันดีกว่าครับเขาวางตำแหน่งไหนกันบ้างครับ อ๋อเขาต่ำลงมากันหมดเลยนะครับคุณมะตูม
คือมันง่ายมากเลยนะฮะเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์วันนั้นให้ดูฮะ
อ๋อ
เอ่อสมมุติว่ามาตูเป็นนะ
โลมาโลมา
โลมา
อ๋อเอาโลมาถ้าเป็นโลมา อันนั้นม้า เอ๊ะลูกโอ๊ย มาตอง
อะไรแม่
อะไรเนี่ยนะที่มันจะ
อ๋อยืน
โอเค
เหมือนว่านั่งอยู่แล้วกำลังให้อาหาร
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เอเพราะเราเคยเห็นโลมาเวลาเขาว่ายถอย นี่
ไม่เหมือนไอซ์กำลังหาตำแหน่งอยู่อย่างนี้ เตลได้สำเร็จนะครับจะมีเงินรางวัลสะสมตีเสมอที่ เจ็ดหมื่น บาทเลยถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ ผิดนะครับ บอกเลยว่าภาพนี้แชมป์อาจจะลืมนะครับตอนนี้ภาพนี้แชมป์กำลังยื่นมือไปจับครีบซ้ายเขาอยู่นะ
อ้าว
ผมลูบหัวอยู่
เออ เพราะฉะนั้นตำแหน่งครีบซ้ายอยู่ตรงนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ไปดูภาพนี้เต็มๆกันครับ
ใหญ่ โดนหมดเลย
เออนั่นเขายื่นครีบซ้ายมาให้จับเต็มๆเลยอ่ะ เออ shake hand shake hand
ลูบหัวอยู่แล้วเขากำลังยืนอย่างนี้อยู่
แล้วนี่
เออ
แล้วเจ้าของบอกว่าลูบหัวอยู่ <laughs> ลูบหัวลงมาอยู่
สงสัยวัน
มันลูบตรงไหนเนี่ยพี่
สงสัยวันนั้นหลายท่าไปหน่อยเออ
ที่จำผิด
สัมผัสหลายส่วนข้อนี้น่าเสียดายนะครับไม่มีใครได้เงินสะสมไปนะครับ
เป็นคลิปใหญ่มาก
เอาล่ะมาที่วงแหวนที่สี่สำหรับทีมนี้และจะเป็นหน้าที่ของโรสครับ
อ่ะรถเหรอ ชิวชิว ชิวชิว
ยากจังเลย
อุ๊ย
เออ
เอาอีกแล้ว
ทำไมไม่ให้พลังหน่อยฮะ
Energy มากค่ะ
ให้กำลังใจโรสนะ
กำลังใจเพื่อนฝูงหน่อย
สู้ๆจ้า
เออ ให้กำลังใจแชปกับโดนัท
สู้ๆนะ
โลกนี้ไม่มีความยุติธรรมอย่างนี้แหละครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนี่คือภาพปริศนาภาพที่สี่ของทีมนี้ครับ
ไอ้แพรว
ฮะ
นี่คือภาพของคุณมะตูมเตชินดีเจและพิธีกรจอมแฉที่มีความสูงโดดเด่นถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรและคุณแพรวคณิตกุลนักร้องสาวเสียงใสไซส์มินิที่มีความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรคำถามข้อนี้ต้องวางวงแหวนคำตอบบนแถบแนวตั้งสีขาวในตำแหน่งที่คุณคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คำถามก็คือ คุณแพรวมีความสูงอยู่ที่ระดับใดครับ ห้าวินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
ความสูงคือหัวเหรอคะ ความสูงของแพลวความสูงของแพรว
ใช่ หมดเวลาแปลว่าเล่นภาพนี้นะครับสามสิบวินาทีเชิญเลยครับ
โอ้ย
แพรวไหม
ก็
พร้อมเรดาร์สแกนครับ
เขาเอาอะไร
ผิดนะครับ โอกาส steal ตกมาเป็นของโดนัทครับเชิญเข้าประจำที่ครับ
คงคงไม่น่าถึงเอวพี่มะตูมหรอก
และถ้าพร้อมแล้วสิบห้าวินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
ความสูงจริงไง
หมดเวลาครับกลับเข้าประจำที่ครับ เลื่อนขึ้นไปเท่านั้นเลย นะครับมั่นใจว่าน่าจะประมาณนั้นน่ะ
ก็คงไม่น่าเท่าเอวพี่มะตูมขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
อ๋อเพราะถ้าเลื่อนลงมาก็น่าจะเท่าเอวแล้ว
ถ้าลงมาอีกน่าเท่าเอวแล้วนะ
เออ มาดูกูรูของเราสามท่านโดยเฉพาะคุณมะตูมดีกว่าตอบตำแหน่งไหน
คนเลว
รัก รักแพรวมาก
คุณมะตูม
แพรวจะต้องเกลียด
รู้จักกันดีเออ
ไม่ตอบคำๆให้ดูเฉยๆว่าเออ
อ๋อ
มัน
มาลุ้นกันนะครับ steal สำเร็จนะครับเรียกว่าเงินสะสมขึ้นนำไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทและมีโอกาสเล่นก่อนในรอบ final จะทำได้หรือไม่เรดาร์สแกนครับ
จะลงมา ควรจะเส้นนี้ ไหลเลยเหรอวะห้าห้า
เปียขนาดนี้วะ
เฮ้ย
ถูกต้องนะครับ
ไง ไง
ได้ยังไงอ่ะอันนี้ไม่จริงฮะ
ส้นสูงเหรอ
มาดูเลยถ้าคุณมะตูมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซน
อ่า
คุณแพรวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนอยู่ตรงไหนครับ
โอ
โอ้อยู่ตรงนั้น้เลยอ่ะกลางเลย โอ้โหถือว่ากลางเลยนะครับ
เป็นไง อยู่ตรงกลางเลย
นะครับ อยู่ประมาณสักเกือบเกือบหัวไหล่คุณคุณมะตูม
นี่นี่คือดูตัวเล็กนะ
นี่ไง นี่ย่อภาพจริงให้ เออ
นี่
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่
ภาพจริงเขาอยู่ประมาณนี้
มันมันมันวัดจาก
ประมาณนี้
เออ
ประมาณหน้าอกอ่ะ
นี่ เห็นไหมเนิ่นแหกตาดูใครอยู่ตรงกลางใครใคร
เออ
หนึ่ง
เออ
อะไรอะไร
ถือได้ว่าขึ้นนำแล้วตอนนี้นะครับ คุณโรสคุณลูกนัทฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าจะแซงเขาคือต้อง steal ของเขาได้และตอบของภาพตัวเองได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เข้าสู่วงแหวนที่ห้ามูลค่า ห้าหมื่น บาทและเป็นหน้าที่ของแชปครับ
ครับผม
สู้ๆพี่
และถ้าพร้อมนี่คือภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมนี้ครับ
วงเล็กมากเลย
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกระโดดลงจากเครื่องเล่นปีนป่ายในสนามเด็กเล่นแต่ได้ถูกเราลบลำตัวออกไปเหลือไว้แค่ส่วนเท้ากับเงาของเธอเพื่อมาเป็นปริศนาและคำถามของเราก็คือ มือซ้ายของเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช่ครับ
กดใช้ตัวช่วยคุณมีตัวช่วยขอคำแนะนำจากกูรูทั้งสามท่านเพราะฉะนั้นทั้งกูรูทั้งสามท่านเชิญเลยครับ โอ้
พอเลยนะ
มีจัง
เฮ้ย ยากอะวงวงมันเล็กมาก
ผิดนะครับ เอาล่ะโอกาส steal ตกมาเป็นของลูกนัดครับเชิญเข้าประจำที่ครับ
หมดเวลา
ยังยัง
และถ้าพร้อมแล้ว สิบห้า วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ เยื้องๆนิดเดียว แสดงว่ายังเชื่อกูรูของเราอยู่
มันน่าจะใกล้เคียงเพราะว่าเมื่อกี้อะ โรสเขาพูดว่าคนเราไม่น่าจะแบบ
ลง flat face อย่างเงี้ย
กระโดดเอาหน้าคว่ำอย่างเงี้ยค่ะน่าจะตัวจะ
อ่า
คือเขาตัวหน้า
ตั้งๆ
อ๋อตัว
เขาจะ
หน่อย
น่าจะตั้งขึ้นมาหน่อย เอาละครับวางไปแบบนี้ถ้า steal สำเร็จนะครับเงินสะสมเรียกว่าตีตื้นขึ้นมาที่ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวจะทำได้หรือไม่เรดาร์สแกนครับ ผิดนะครับ เอาล่ะมาดูตำแหน่งที่ถูกต้องกันเลยครับ
โอ้ย
โอ้ซ้ายไปทางนั้นเลยเออคุณตั๊กนะครับตอบถูกนะฮะ
แม่
นี่โอ้โหนี่ถ้าเชื่อคุณตั๊กนี่มีโอกาสเลยนะครับเนี่ยเด็ก
เอ้า
โอ้ยังดูยัง
น้องงอขา
ทำไมเขาดูผอมจังเลยในเงาอ่ะ
ยังเด็กๆอยู่เลย
ยังเด็กอยู่เลย
ยังเด็กอยู่เด็กอยู่นี่ไงเห็นป่ะอย่างที่ตูบอกเลย
เออนะครับ โอ้โห
ว่าเงาจะใหญ่กว่าตัว
อันนี้ที่ทั้งสองทีมตอบนี่ยังอยู่มาทางขวาทั้งหมดเลยนะเออเราถามมือซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับไม่มีใครได้เงินสะสมเพิ่มไปนะครับแหมน่าเสียดายครับ
งอขา
แต่ทีมนี้ยังมีโอกาสสะสมเงินเพิ่มเพื่อไปลุ้นเล่นในรอบ final กัน นะครับจะทำได้ไหมเป็นหน้าที่ของลูกนัดครับเชิญเลยครับวงแหวนที่ห้าครับ ห้าหมื่น บาทครับ
กดตัวช่วยเลยนะเพราะยังไงก็เหลือสุดท้ายอยู่แล้ว
ใช่
คนสวย
โอ๊ย
คนสวย
หมดแรง
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือภาพปริศนาภาพที่ห้าของทีมนี้ครับ ลีเมอร์หางแหวนมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับลิงแต่ส่วนหัวกลับคล้ายสุนัขจิ้งจอกคือมีจมูกและปากแหลมยาวมีดวงตากลมโตมีหางยาวเป็นพวงเหมือนกระรอกนะครับคำถามก็คือ ปลายหางของลีเมอร์หางแหวนตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดห้าวินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช่แน่
ใช้ตัวช่วยทันทีทันใดนะครับเพราะฉะนั้นกูรูทั้งสามท่านเชิญเลยครับ
ใช่แน่นอน เนี่ยจะไป
รูแต่ละท่านก็ไปกันคนละทางเลยอยู่ที่ลูก
ห่างมัน แล้วพี่จะไม่ผิดหวังเลย
มั่นใจมาก อีกฝ่ายจะมีโอกาส steal เพื่อเพิ่มเงินสะสม หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเรดาร์สแกนครับ ผิดนะครับ เอาละโอกาส steal ตกมาเป็นของแชปครับเชิญเข้าประจำที่ครับ
ยาวมากผมว่า
เพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวในรอบ final จะทำได้หรือไม่เรดาร์สแกนครับ
อาจจะอาจจะอยู่
อยู่นี่เลย
ข้างล่าง ข้างล่าง
หรือว่าอยู่
ผิดนะครับ เอาล่ะผิดทั้งคู่แบบนี้ คุณมัตตูบอกว่าหางยาวใช่ไหม
ยาวฮะ
พี่ตั๊กก็บอกหางยาว
ครับผม อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ฮะ
ไม่นะพี่เอไม่ พี่เอ
ยาวไปอีก
ฮะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วห่างนางขึ้นโอ้โห
ปะโถ
ยาว
เปล่า โอ้
ภาพจริงอย่างนี้เลยครับ
มันยาวขนาดนั้นเลย
ยาว
หางยาวขึ้นมาแบบนั้นเลยและข้อนี้นะครับไม่มีใครได้เงินสะสมไปนะครับ
มากๆ